ชนเรานะครับเป็นชาติพันธุ์มอญที่อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทยหลายร้อยปีแล้วเขาจะมีความรู้ด้าน,นการทอผ้าที่มีการสืบสานกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรน,นะครับปทุมธานีเป็นจังหวัดที่มีดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะครับเราเลยนำใยบัวที่เรามีความรู้อยู่นั้นเอามาทำเป็นเส้นใยจากดอกบัวหลวงสร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายไอเดียพลิกโฉมผ้าเข่ามา้าการค้นพบวัตถุดิบจากใย,ยบัวที่มีคุณสมบัติพิเศษและคงเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาดั้งเดิมเส้นใยบัวหลวงเป็นเส้นใยที่ทํายากและราคาแพงเราจึงเอาเนื้อฝ้ายและเนื้อใยบัวหลวงเอามาทอผ้าใยบัวหลวงจะมีความสวยง,งามน,นุ่มนวลแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าผ้าปกติครับ ตลับประจำท้องถิ่นที่ครอบคลุมด้วยคุณค่าสร้างสรรค์ให้กลายเป็นเครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวันผ้าขม้าจะไม่ใช่แค่ผืนผ้าที่ธรรมดาอีกต่อไปไทยเบฟ ร่วมส่งเสริมการพัฒนาชุมชนอย่าง,ย,างยั่งยืนบริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชน